วัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยการบ้านข้อ สิบสอง เนาะทุกคน หน้าอะไรเอ่ย หน้า สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่า วัตถุมวล หนึ่ง กิโลกรัม คือตัวแปรอะไรครับ M ตกจากที่สูง ห้า เมตร H จมลงในดิน ห้า เซน H สอง จงหาแรงต้านของพื้นดิน พี่ต้องบอกก่อนสมมุติว่านี่เป็นพื้นดิน การที่วัตถุตกลงมาถึงจุดจุดนี้ปุ๊บ จะมีพลังงานศักย์ โน้มถ่วง แต่พลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยถูกแรงต้านไว้ จึงทำให้มันจมลงมาแค่เท่าไหร่ ห้า เซน แล้วมันก็หยุด ดังนั้น แสดงว่าพลังงานศักย์ทั้งหมดของวัตถุเนี่ยจะกลายไป เป็นพลังงานต้านทาน เราก็เลยได้ว่า W F เล็กเท่ากับ E P W F เล็กก็คือ F เล็กคูณกับ S พี่ทำไมไม่ใช้สูตร mu mg อะไรก็ว่าไป เพราะเราไม่รู้ mu ไง แต่เรารู้ระยะ S เราจะหาตัวแปร F ก็ very easy เลย อันนี้ก็เป็น m g h F หา S เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เพราะอย่าลืมเปลี่ยนเซนเป็นอะไรด้วย เมตร โดยการหาร ร้อย มวลวัตถุเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่ง
หนึ่ง
G เป็น
สิบ
H ล่ะครับ
เอชเป็นห้า
ห้าจุดศูนย์ห้า เพราะจากเนี่ยมาถึงเนี่ยถึงจะหยุด อย่าลืมบวกความสูงตั้งลุ่มไปตัว เข้าใจไหม นะครับ จากนั้น F ตัวนี้ก็จะเท่ากับ ห้าสิบจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะได้ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นิวตัน
ถูก
อันที่สองนะครับ เป็นพลังงานศักย์สปริง หรือพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ภาษาอังกฤษเรียกว่า elastic potential energy ตัวย่อก็ยังคงเป็น E อะไรนั่นเองครับ
อี
อี พี อี พี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เมื่อ K คือค่าคงที่สปริง ส่วน X คือระยะ ยืด หรือหดของ สปริง ทีนี้ค่า K ของสปริงเนี่ย ถ้ามันอยู่ตัวเดียวไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันมีการต่อกันแบบอนุกรมกับขนาน เช่น ถ้าแบบขนานคือเป็นแบบนี้ แล้วรวมกันเป็นหนึ่งอัน K รวม จะเท่ากับ เค หนึ่ง บวก เค สอง ถ้าสมมติอันบนเป็น เค หนึ่ง ข้างล่างเป็น เค สอง แต่ถ้ามันต่อกันแบบอนุกรม เค หนึ่ง เค สอง ข้างล่างจะเป็น หนึ่ง ส่วน K รวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เค หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน เค สอง มีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะครับ อี พี นอกจากว่าจะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง K กำลังสองแล้วยังเท่ากับ อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้เป็นงาน ตัวนี้ งานของพลังงานศักย์ อี พี นะครับ คืองานที่ทำให้เกิด สวัสดีครับ พลังงาน ศักย์ สวัสดีครับ เอาไปไหนมา
ทั้งหมด
โอ้พี่นี่ไม่กล้าพูดเลยครับ ที่เงียบๆไปนี่กลัวอะไรกำลังจะพูดปุ๊บผมกวนตีนนะมึงพูดมากนี่กวนตีนโอ้กูกูไม่ไม่กล้าพูดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าโหดกับครูผู้สอนมากนะลูกมันเสียวนะครับ
ไม่ใช่ครับ
หน้าตายิ่งเหมือนมือวางระเบิดอยู่นะฮะ
ทุกวัน
พวกเราครับทีนี้มาดูรูปกราฟนี้นิดนึง กราฟเนี้ยหมายความว่าถ้ายืดเนี่ยพลังงานก็ยังเป็นบวก ถึงหด พลังงานก็เป็นบวกเพราะว่าไม่ใช่เส้นประนะครับ โอเคเนาะ
เป็นบวก
จะยืดหรือหดก็เป็นบวกหมด นะครับทีนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัด ข้อสิบสามนะครับ เขาบอกว่าสปริงมีค่านิดห้าร้อย ตัวห้าร้อยนี่คือตัวอะไรนะ K เมื่อดึงให้สปริงยืดออกไประยะทางสิบเซนติเมตรก็คือระยะ x เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ต้องออกแรงดึงสปริงเท่าไหร่ก็ใช้สูตร F เท่ากับ K X ห้าร้อย คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง จึงตอบ ห้าสิบ นิวตัน ข้อสิบสี่ เขาบอกว่าสปริงมีค่านิด หนึ่งพัน นะครับ K ปลายข้างหนึ่งนำไปแขวนไว้กับเพดาน นำมวล สิบ กิโลกรัมไปถ่วงที่ปลายอีกข้างหนึ่ง สปริงจะยืดออกมาจากเดิมเมื่อวัตถุอยู่นิ่ง เท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าวัตถุอยู่นิ่ง เราต้องเข้าใจก่อนว่า F เนี่ย จะเท่ากับ เอ็ม จี และ F เองอ่ะก็เท่ากับ เค เอ็กซ์ ดังนั้นเราจะได้ว่า เอ็ม จี เท่ากับ เค เอ็กซ์ พี่ถามก่อนปกติทำไม F เท่ากับ เอ็ม จี ถ้าสมมุติว่าเราเอาวัตถุ ไปมัดกับเชือกใช่ไหมครับ F เท่ากับ เอ็ม จี ไหม เท่ากับแล้วก็เวลาพี่เอาวัตถุไปมัดไว้กับสปริงสปริงยืดออกเองไหม ยืดก็คือแรง เค เอ็กซ์ เพราะฉะนั้น เอ็ม จี นี่แหละที่ทำให้สปริงยืดออกจึงได้ว่าเป็น เอ็ม จี เท่ากับ เค เอ็กซ์ เขาถามว่า x เป็นเท่าไหร่ x ก็คือ เอ็ม จี ส่วน K สิบคูณสิบส่วน หนึ่งพัน ตอบ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ข้อ สิบห้า ครับ ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างแรงดึงสปริงกับระยะยืดออกของสปริงเป็นไปตามกราฟ ค่า x เป็นเท่าไหร่ ดูนะ ปกติอะ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ K ก็เลยเท่ากับ F ส่วน x F อยู่แกนอะไร y S S ก็คือ x อยู่แกน x ก็จะกลายเป็นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน หนึ่งจุดห้า ตอบ หนึ่งร้อย นิวตันต่อเมตร อ่ะต่อมาข้อ สิบหก มีใครทำคำตอบเท่าไหร่ ดูนะ สปริงสองตัวติดกันดังรูป สปริงตัวที่หนึ่งเนี่ยมีค่านิดหนึ่งร้อย สปริงตัวที่สองมีค่านิดสองร้อยถ่วงกับวัตถุ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เข้ากับปลายสปริงตัวที่สอง จงหาระยะยืดของสปริงตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง พี่ถามหน่อย ต่อให้จะมีสปริงกี่ตัว แต่มีแรงกี่แรงในการดึงให้มันยืด แรงเดียว เพราะฉะนั้น เอ็ม จี เท่ากับ เค หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็ม จี เท่ากับ เค สอง เอ็กซ์ สอง แค่แยกตัดชึบแล้วก็คิดเหมือนข้ออื่น คิดสองก้อนแค่นี้เสร็จละ นะครับ
คิดสองก้อน
เอ็ม จี เป็นเท่าไหร่
สิบ
อืม เอ็ม จี คือ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สิบ เค หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เลยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร ส่วนนี้ก็เป็น ห้า เนาะ เท่ากับ สองร้อย x สอง x สองเลยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เมตร แค่นี้เอง อย่าไปตื่นเต้นนะครับ เพราะเขาถามทีละตัว ข้อ สี่สิบเจ็ด ต่างหาก ข้อนี้น่าจะออกสอบแน่นอน ลองทำดูว่าได้ไหม อีกสองนาทีเฉลย ข้อนี้เขาบอกว่า สิบเจ็ด นะครับ สปริงสองเส้นมีความยาวเดิม สิบ กับ ยี่สิบ เซนติเมตรตามลำดับ โดยมีค่านิตของสปริง หนึ่งร้อย กับ สองร้อย นิวตันตามลำดับ เมื่อนำปลายด้านหนึ่งของสปริงมาเชื่อมติดกัน แล้วจับปลายแต่ละเส้นที่เหลือดึงไปติดกับผนัง คำว่าผนังก็คือแนวตั้ง การที่จะเอาสปริงสองอันน่ะไปติดกับผนังอ่ะ มันก็ต้องเป็นสปริงอยู่แนวอะไร แนวนอนนะครับ
เนี่ย
ก็จะเป็นอย่างนี้
ขวาง มันนอนมันนอน ถ้าคนเรียกขวางขอให้ได้ขีด
เออ อันนี้ก่อนดึงอ่ะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือก่อนเชื่อม อันนี้คือตอนเอาไปยึด แสดงว่าตรงนี้จะเกิดเดลต้า x หนึ่ง อันนี้คือเดลต้า x สอง คือมีการยืดทั้งคู่ เขาถามว่าสปริงแต่ละเส้นยืดออกเท่าไหร่ นั่นคือโจทย์ถามว่า x หนึ่ง กับ x สอง เป็นเท่าไหร่ แต่ในการยืดตรงนี้สปริงมันติดกันพอจับยืดปุ๊บ สิ่งที่สองอันนี้เหมือนกันคือแรง แรง
เกี่ยวไปไหนวะ
เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง ก่อน ก็จะได้ว่า เค หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ เค สอง เอ็กซ์ สอง แต่ทีนี้พวกเราดูนะ สปริงสองเส้นยาวเท่าไหร่
สิบยี่สามสิบ เอาวะสิบกับยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ สิบยี่สิบสี่สิบ
สปริงสองเส้นน่ะเอามาต่อกันยาวสามสิบ แต่ผนังสองอันน่ะห่างกันอยู่เท่าไหร่
สี่สิบ
แสดงว่าสองเส้นเนี่ยยืดรวมกันเป็นเท่าไหร่
สิบ
สิบ
อาจจะ
ดูนะ อันนี้สามสิบ ทำยังไงให้กลายเป็นสี่สิบ แสดงว่าเส้นที่เอามาต่อกันต้องยืดเท่าไหร่ สิบ ยืดสิบปุ๊บ เราก็จะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับสิบลบ x สอง เค หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับ ร้อย
ร้อย
x หนึ่ง เท่ากับสองร้อย
ร้อย
x สอง x หนึ่ง เท่ากับสอง x สอง เอาตรงเนี้ยแทนเข้าไปในนี้
สอง
สอง x สอง เท่ากับสิบลบ x สอง สาม x สอง เท่ากับสิบ แสดงว่า x สอง เท่ากับสิบส่วนสาม แล้วเอาตรงเนี้ยแทนเข้าไปในสมการบน ก็จะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับ
สอง
ยี่สิบส่วนสาม เซนติเมตร นี่ไงได้สองคำตอบละ มาดูข้อสิบแปดนะครับ กราฟแสดงความสัมพันธ์ของแรงดึงกับระยะทางที่ยืด จำไว้นะ เมื่อไหร่เราก็ตามที่เราเห็นกราฟ เอฟ เอส หรือ เอฟ เอ็กซ์ มันคือการบอกค่านิดมาทางอ้อมจาก F เท่ากับ เค เอ็กซ์ K จะเท่ากับ F ส่วน X ก็คือ เดลต้า Y ส่วน เดลต้า X ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งพันสองร้อย ส่วน สิบห้า ได้ แปดสิบ ขอไข่ เขาถามว่าแรงที่ทำให้สปริงยืดออก สอง เมตร F เท่ากับ เค เอ็กซ์ แปดสิบ คูณ สอง ก็ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตัน เห็นไหมครับว่าแค่ถ้าทุกคนเริ่มพยายามทำอ่ะ มันก็ทำได้แล้ว มันไม่ได้ยากเลย คอควาย พลังงานศักย์ในสปริงเมื่อยืดออก สอง เมตร พลังงานศักย์คือ อี พี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ แปดสิบ คูณกับ สอง ยกกำลังสอง เอาตัวนี้ตัดตรงนี้ ก็ได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตัน งองู โจทย์ถามว่างานที่ทำให้สปริงยืดออก สอง เมตร ก็ใช้สูตรงองูนะครับ เนื่องจากสปริงเนี่ย งานที่เกิดขึ้นจะต้องใช้ F เฉลี่ย W เท่ากับ F bar S F bar เฉลี่ยคืออะไร บวกกันหาร
สอง
สอง ตอนแรก F เป็นเท่าไหร่ ศูนย์ ตอนหลัง F เป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบ ศูนย์ บวกกับ หนึ่งร้อยหกสิบ หาร สอง เพราะฉะนั้นแล้วก็ S เขาบอก สอง ใช่ไหม ก็เลยตอบเท่าไหร่อีก หนึ่งร้อยหกสิบ เช่นกัน ข้อ สิบเก้า นะครับ เขาบอกว่าสปริง สอง อันเนี่ย มีอัตราส่วนของค่านิสปริงเป็น สี่ต่อเก้า จงหาอัตราส่วนของระยะยืดของสปริงทั้งสองเมื่อพลังงานเท่ากัน พลังงานเท่ากัน เฮ้ย อี พี หนึ่ง เท่ากับ อี พี สอง ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เค หนึ่ง x หนึ่งกำลังสอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค สอง x สองกำลังสอง ตัด ตัด โจทย์ถามหาอัตราส่วนของระยะยืดใช่ไหม เราก็ใส่ไปสิ x หนึ่งกำลังสอง ส่วน x สองกำลังสอง เอ้ย เท่ากับ เค สอง ส่วน เค หนึ่ง หรือ x หนึ่ง ส่วน x สอง เท่ากับ square root เค สอง ส่วน เค หนึ่ง ก็เท่ากับ root อะไรครับ เก้า ส่วนสี่ คำตอบก็เลยตอบ สาม ส่วนสอง หรือว่า หนึ่งจุดห้า เท่า วัตถุวางอยู่บนพื้นระดับรื่น ด้านหนึ่งของสปริงของวัตถุติดกับสปริงมีค่านิด K อีกด้านหนึ่งมีแรง F นะครับที่มีขนาดค่อยๆเพิ่มขึ้นกระทำต่อวัตถุดังรูป เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ได้สามสิบเซนจงหา
เค วาย
กอไก่ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นในสปริง เพื่อ กอไก่นะครับ อี พี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่ร้อยคูณกับ ศูนย์จุดสาม ยกกำลัง สองก็จะตอบ สิบแปด จูล
มันเป็น เค วาย ไหมครับ
ทำไมล่ะครับ W เท่ากับ อี พี จบข่าว สิบแปด จูล
ฮะ
สิบแปดชู
อ้าวก็ W เท่ากับ อี พี อ่ะ
อ๋อ อี พี อ๋อหา อี พี แล้ว อ๋อ
ครับ ส่วนขนาดของแรง F เมื่อสปริงยืด สามสิบ เซนแตกแรงมาตรงนี้เป็น F อะไรครับ cos หกสิบ ก็จะกลายเป็น F
ไอ้พวก เหี้ย
cos หกสิบ เท่ากับ F สปริงทำไมล่ะ ก็มันก็คือแรงอันนี้คือ F สปริงที่สปริงดึงไว้ แรงที่สปริงดึงกับแรง F cos หกสิบ เท่ากันเพราะอะไร เพราะยืดแล้วค้างไว้ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ แรงดึงก็จะเท่ากับแรงที่สปริงถูกดึงนั่นเอง
ทำไมไม่เคยหาเนี่ย
F คูณหนึ่งส่วนสองเท่ากับ F สปริงก็คือ K X F เลยเท่ากับสองคูณสี่ร้อย คูณ ศูนย์จุดสาม ก็ตอบ สองร้อยสี่สิบ นิวตัน ต่อมานะครับมาดูเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับเขาบอกว่าพลังงาน สามารถ เปลี่ยน รูปได้ แต่ สูญหายไม่ได้ ตรงนี้ อย่างนี้นะ เออ เช็คสติไง สติตัวเองนี่แหละ อ่ะลองมาดูตัวอย่างข้อ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ ข้อนี้พี่จะลองทำให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างก่อน เขาบอกว่า เรานึกถึงหลักความจริง สมมุติว่าวัตถุมันอยู่ที่สูง ห้า เมตร ห้า เมตรเนี่ยก็ประมาณตึกสองชั้น ถ้ามันตกลงมายังชั้นหนึ่งเลยอะหรือพื้นเนี่ย จากความสูงจะเปลี่ยนไปเป็นอะไร ความเร็ว ตอนมันตกพื้นวัตถุมีความเร็วไหมลองเดา
มี
มี แสดงว่าถ้าถามความเร็วที่จุด B อย่างเงี้ย เราก็ใส่เลยว่า อี เอ เท่ากับ อี บี จุด A มีความสูง เอ็ม จี เอช จุด B มีความเร็ว เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ลูกเดิมไหม ลูกเดิมตัด M ทิ้ง V เลยเท่ากับ root สอง จี เอช เท่ากับ root สองคูณสิบคูณห้า ความเร็วก็เลยตอบ สิบ เมตร per sec นี่คือข้อกอไก่ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูให้หมดก่อน ทีนี้มาดูข้อขอไข่บ้าง ข้อขอไข่เนี่ยเขาถามหาจุด C จำไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น A เป็น B เป็น C หรือเป็น D ทุกๆจุดจะมีพลังงานเท่ากันหมด เพียงแต่ เพียงแต่ อย่างจุด A เนี่ยจะมีแต่ความสูง จุด B เนี่ยจะมีแต่ความเร็ว แต่จุด C เนี่ยจะมีทั้งความสูงและความเร็ว เพราะฉะนั้น เช่น ถ้าพี่เทียบ อี เอ เท่ากับ อี ซี อี เอ ก็คือ เอ็ม จี เอช อี ซี คือ เอ็ม จี เอช บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ สิบคูณห้า เท่ากับ สิบคูณสอง บวกกับ ไอ้นี่ก็ตัดเนาะ v กำลังสองส่วนสอง ห้าสิบ เหลือ สามสิบ สามสิบคูณสองได้ หกสิบ เพราะฉะนั้น v เดียวเท่ากับ
ฮะ ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบยี่สิบ
เฮ้ย เจ็ดสิบป่ะ
สาม
สามสิบ
สามสิบ
ก็คูณสองนี่เหรอ
อ๋อ ผมนึกว่าพี่รวมเลย
อ๋อ รวมเลยทีเดียว ขอโทษ คิดเลขเร็วไปหน่อย เอาห้าสิบลบยี่สิบได้สามสิบ สามสิบคูณสองเป็นหกสิบ รูทหกสิบคือเจ็ดกว่า
หัวไป
ๆ จริงๆ เจ็ดจุดเจ็ดห้า จากนั้นคอควายเขาถาม วี ดี ตอบเลยครับ เท่ากับ วี บี เพราะมันมีคุณสมบัติเหมือนกัน คือจุดต่ำสุดเหมือนกัน เห็นไหม ก็ตอบไปเลยว่า สิบ เมตร per sec ถ้าไม่เชื่อคำนวณได้เลยนะครับ งองู งานของแรงเสียดทานในช่วง ดี อี พวกเราดูนะ ที่จุด D มีความเร็ว แล้วก็วิ่งไปได้แค่ สิบ เมตร แล้วมันก็หยุด เพราะถ้าไม่หยุดเราจะไม่รู้ว่าเป็น สิบ เมตรถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่า อี ดี เท่ากับ อี ดี อี ดี อี คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ส่วนตรง ดี อี เนี่ยก็จะเป็น เขาถามว่างานของแรงเสียดทานเป็นกี่จูลก็คือ ดับเบิลยู เอฟ เล็กไปเลย เพราะฉะนั้น ดับเบิลยู เอฟ เล็กก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งคูณกับสิบยกกำลังสองตอบห้าสิบจูลนี่คืองานของแรงเสียดทาน คือจุด D มีความเร็วความเร็วทั้งหมด <coughs> โดนแรงเสียดทานลบจนเหลืออะไรศูนย์อันนี้คือ v เท่ากับสิบอันนี้คือ v เท่ากับศูนย์แสดงว่าความเร็วจะเปลี่ยนไปเป็น ความเร็วจะโดนแรงเสียดทานลบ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 จนความเร็วเป็นอะไรศูนย์ทีนี้จอจานเขาถามว่าสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานเท่าไหร่ก็คือตัวอะไรครับมิวเราก็ได้ว่าจอจานใช่ไหมจาก ดับเบิลยู เอฟ เล็กเท่ากับมิว เอ็ม จี เอส ห้าสิบเท่ากับมิวคูณหนึ่งคูณสิบคูณสิบดังนั้นมิวเลยเท่ากับ ศูนย์จุดห้า โอเคจดอ่ะข้อยี่สิบสองปล่อยวัตถุสองกิโลกรัมจากพื้นเอียงลื่นสูงสามเมตร
ปาทำเสียงดังทำไม
แล้วเคลื่อนที่ไปบนพื้นราบซึ่งมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเป็น ศูนย์จุดห้า เขาถามว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด S เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้ดูดีนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานอย่างนี้ หนึ่ง สมมุติพี่ให้จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่หนึ่งมีเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง จุดที่สองมี เอ่ย ขอโทษ จุดที่หนึ่งมี เอ็ม จี เอช จุดที่สองมีเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง จุดที่สามคือมี ดับเบิลยู เอฟ เล็ก ซึ่งเท่ากับ มิว เอ็ม จี เอส สามจุดเนี้ย E เท่ากันหมด มีหลักการทำอยู่สองแบบคือเอาหนึ่งมาหาสอง เอาสองมาหาสาม หรือเอาหนึ่งเท่ากับสามเลย ก็ อี พี เท่ากับ ดับเบิลยู เอฟ เล็ก ดูนะ เอ็ม จี เอช ก็เท่ากับ มิว เอ็ม จี เอส ตัด ตัด สิบคูณสามเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ สิบคูณ S ตัด ตัด S เลยตอบ หก เมตร ถ้าเขาไม่ได้ถามหาความเร็วณจุดที่สอง ก็เอาหนึ่งมาสามเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเป็นสเต็ปโอเค วันนี้เลิกนะครับ